บางคนเลือกมองแค่เปลือกนอกของคน แล้วตัดสินว่าเขาไม่มีค่า แต่ความจริงชีวิตคนเรา มันไม่ได้วัดกันด้วยเสียงนินทาของใครสักคนเลย แม่กิ่ง แม่ค้าขายผักธรรมดาในตลาดสดแห่งหนึ่ง ผู้หญิงตัวเล็กใส่ผ้ากันเปื้อนซีดจนจำสีเดิมไม่ได้ เหงื่อบนหน้ามากกว่าแป้งที่ได้ทา มือด้านจนเหมือนไม้ แต่หัวใจนุ่มกว่าฝ้ายทุกกองในตลาด แม่ทำงานตั้งแต่ตีสี่ล้างผักหั่นผักต้มกะทิจนฟ้ายังไม่ทันสว่างดี แม่กิ่งมีลูกสองคน ธนา กับระดา ทั้งคู่เป็นเด็กดี แต่ความจนทำให้ต้องทำงานช่วยแม่ตั้งแต่เล็ก แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่ความเหนื่อย มันคือคำพูดของคนในตลาด เวลาที่แม่ต่อราคาวัตถุดิบ เวลาที่แม่เก็บเศษผักไปทำอาหาร เวลาที่แม่พับถุงพลาสติกเก็บไว้ใช้ใหม่ ทุกคนก็พากันพูดว่ากิ่งมันงกจะงกไปถึงไหน บางคนแกล้งพูดดัง ๆ แบบจงใจให้ได้ยิน ลูกก็เหมือนแม่แหละ งกตั้งแต่เด็กโตไปใครเขาจะคบ ธนาได้ยิน ระดาก็ได้ยิน หัวใจเด็กมันบอบบางกว่าผักในตะกร้าของแม่ แต่ไม่มีใครสนใจ ทั้งสองคนมักกลับบ้านมาด้วยสีหน้าหม่น ธนาหลบตาแม่ ระดาทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน แต่แม่กิ่งรู้ดีว่าลูกเจ็บ แม่กิ่งเพียงยิ้มลูบหัวลูกและพูดเสียงเบา ช่างเขาเถอะลูก คนที่เขาพูดเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเหนื่อยแค่ไหน แม่ไม่โกรธ ขอแค่ลูกไม่เสียคนก็พอแล้ว แต่ถึงแม่จะพูดแบบนั้น หัวใจแม่ก็ยังเจ็บ เจ็บจนต้องหลบมานั่งเงียบๆหลังร้าน บีบหน้าอกเบาๆ เพราะโรคประจำตัวที่ไม่มีใครรู้ นอกจากคนในบ้าน แม่กิ่งเป็นโรคหัวใจ หมอบอกว่าต้องผ่าตัดแต่ค่าใช้จ่ายสูง จนแม่ไม่กล้าคิด แม่เลือกกินยา เลือกทำงานหนักต่อไป เลือกประหยัดทุกอย่าง แม้แต่ค่าของลูกก็ไม่เคยบอกให้ลูกใช้เยอะ คนนอกมองว่าแม่งก แต่ลูกสองคนรู้ดีว่า แม่ไม่ได้งก แม่แค่ไม่มีเงินจะเสีย และเพราะเหตุผลนั้น ความงกของแม่กลายเป็นแรงผลักดันในหัวใจของลูก ธนาเริ่มตั้งใจเรียน อ่านหนังสือใต้ไฟสลัวในบ้านเล็ก ๆ ที่หลังคาน้ำรั่ว ระดาเก็บเงินช่วยค่าเทอมของพี่ชาย ทั้งคู่สัญญากับตนเองว่าจะพาแม่ออกจากชีวิตที่โดนตราหน้าเสียที ธนาติดหมอ วันที่รู้ผลเขาวิ่งกลับมาที่ตลาด กอดแม่ทั้งน้ำตา แม่กิ่งหัวเราะทั้งน้ำตาไหล แต่ยังพูดล้อเบาๆว่า เรียนหมอเขารังเกียจลูกคนงกเหรอลูก ธนาส่ายหน้า แม่ไม่เคยงก แม่แค่สู้ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณแม่ วันนั้นเสียงนินทาในตลาดเงียบลงชั่วคราว แต่ก็มีบางคนยังพูดต่อ เป็นหมอได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ต้องออกมาเก็บผักกับแม่เหมือนเดิม แต่ธนาไม่สน เขาเรียนหนักขึ้น ก้มหน้าก้มตา เพราะมีเหตุผลเดียว เขาต้องการรักษาแม่ด้วยมือของเขาเอง จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง แม่กิ่งล้มตอนกำลังยกตะกร้าผัก ธนารีบกลับมาปฐมพยาบาล ดวงตาสั่นระดิกริก เพราะรู้ดีว่าวันที่กลัวที่สุดมันมาถึงแล้ว ธนาเก็บเงินจากทุน ช่วยทุกทางที่ทำได้ มองแม่บนเตียงคนไข้ด้วยสายตาเปียกน้ำตา ก่อนจะกระซิบว่าแม่ต้องกลัวนะ ลูกของแม่จะไม่ปล่อยให้แม่เจ็บอีก